สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงไร่อรหันต์ครับ ตอนนี้อยู่ที่ก้าวหน้าเรดิโอนะครับกับดีเจกอย่าครับวันนี้มาถึงแล้วครับก้าวหน้าเรดิโอหลายคนได้ยินแต่เสียงนะครับ เราก็เข้ามาแต่เสียงเนาะตัวไม่ได้เข้ามาในห้องส่งนะครับก้าวหน้าเรดิโออยู่ไหนนะครับ
อยู่ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะ
ชัยบาดาลลพบุรีครับตอนนี้กำลังเดินทางไปหนองไผ่เพชรบูรณ์ก็มาแวะ ก้าวหน้าเรดิโอที่หลายคนได้ยินเสียงเราทุกวัน
อังคารพฤหัสเสาร์
อังคารพฤหัสเสาร์นะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็จะอังคารพฤหัสเสาร์แต่ถ้ามีธุระปะปังอะไรจำเป็นก็อาจจะ
อาจจะเลื่อน
อาจจะเลื่อนนิดหน่อยนะครับ
หรือไม่ก็สลับวัน
ครับอาจจะเลื่อนเวลาด้วยเวลาจริงเราคือ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาแต่บางครั้งถ้ามีธุระอาจจะเลื่อนขึ้นมาเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ ก็จะอยู่ก้าวหน้าเรดิโอ <laughs> อลังการมากครับ <laughs> ก็ คือตั้งแต่เรียนสื่อสารมวลชนรามคำแหงครับ ก็ได้เข้าไป test ในห้องส่งสนุนนมนานแล้วนะครับ สมัยนั้นครับ ก็ไม่ได้มาเข้าบรรยากาศแบบนี้อีกเลยนะครับ วันนี้ก็รื้อฟื้นความทรงจำสื่อสารมวลชนรามคำแหงครับเนาะก็ ยินดีครับในการแบ่งปันประสบการณ์กันผ่านทางสื่อนี้แหละครับ ทางสื่อวิทยุนี่แหละครับ สื่อออนไลน์พวกนี้แหละครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม เรื่องราวต่างๆ ของไร่อรหันต์นะครับ เราอยู่บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราช แล้วเจอกันที่ไร่อรหันต์นะครับ